แม่เหรียญ APECOIN นะครับ ก็มีคนพยายามพยากรณ์ราคาของในอนาคตนะครับ ว่าเหรียญ APECOIN เนี่ยจะไปถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่ง และมันจะไปได้หรือไม่ อันนี้เราต้องดูที่กราฟด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมการวิเคราะห์ทางเทคนิคหลังคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ หลายคนก็คาดหวังนะ ว่า ELON MUSK นะครับ ออกมากาวเหรียญ APECOIN นะ แล้วผลปรากฏว่าหลังจากแกกาวเนี่ย แกเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นของตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยมีการกระเตื้องขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดอลลาร์มั้งนะครับ ก็มีการขยับขึ้นนะ ผมไม่ได้ติดตามเหรียญ APECOIN นะครับ มา มาพอสมควรละนะครับ นานพอสมควร เพราะว่าผมส่วนใหญ่ไปทำเหรียญมีมากกว่านะครับ แล้วเหรียญ APECOIN เนี่ยเป็นเหรียญที่มันมันโตไปแล้วนะครับ แล้วผมลงทุนไม่ทัน ผมก็เลยไม่ค่อยศึกษามันเท่าไหร่นะครับ แต่หลายคนก็มีประสบการณ์และมีความสามารถมากกว่าผมอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำเหรียญ APECOIN นะครับ เราก็มาวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยกันนะครับ เป็นวิเคราะห์กราฟนะนะครับ ว่า APECOIN เนี่ยจะไปได้เท่าไหร่ ในช่วงของเมื่อวานเนี่ย APECOIN สามารถที่จะคงระดับราคาไว้ที่ สิบห้า ดอลลาร์ได้นะครับ และเขาก็มีผู้ออกมาพยากรณ์ออกมาวิเคราะห์ผ่านทางกราฟนะครับ บอกว่า APECOIN เนี่ยจะถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ได้นะครับ แต่ทางเทคนิคที่สำคัญตลาด APECOIN เนี่ยต้องเพิ่มเหนือราคาให้ สิบหก ดอลลาร์ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งมูลค่าตลาดสูงสุดเนี่ยเกินจริงประมาณ เก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ปริมาณการซื้อขายในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ APECOIN นะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ผลงานผ่านมาของ APECOIN นะครับ แสดงให้เห็นว่าการลดลงมาจากแนวต้านนะครับ ที่เห็นเลยว่าเป็นแนวต้านแบบทางจิตวิทยานะครับ คือมีการที่พยายามทำให้ราคาของ APECOIN เนี่ยมีการย่อลงหรือโดนทำลายราคาลงนะครับ ดังนั้นแนวต้านที่สำคัญของ APECOIN คือ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งนำนะครับให้ APECOIN เนี่ยเราเห็นนะครับว่าช่วง Panic Sell จริงๆเนี่ยรวมถึงช่วงที่ APECOIN เนี่ยมีปัญหาจริงๆทำให้ APECOIN เนี่ยกลับลงมาที่ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้รับไม่ไหวแล้ว สิบสาม แล้วนะนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้เกินกว่าแนวรับไปแล้วนะครับ ฉะนั้นหายนะของ APECOIN คือมันจะเกิดสภาวะเงินฝืด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือไม่ค่อยมีการซื้อขาย เพราะว่ามันเป็นช่วงของการประชุมเฟดพอดีนะครับ ดังนั้น APECOIN ต้องฝ่าวงล้อม อี เอ็ม เอ ให้ได้นะครับ ที่สำคัญคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ต้องทะลุหลักจิตวิทยานะครับ คือราคาที่เป็นแนวต้านจริงๆ ณ ตอนนี้ต้องไป สิบห้า ดอลลาร์ให้ได้นะครับ ฉะนั้น Trading View Chart Source นะครับ ของ Trading View เนี่ย การวิเคราะห์ทางเทคนิคของ APECOIN เนี่ย การเคลื่อนไหวของราคา F นะครับ แสดงให้เห็นว่าการเทียบรั้นนะครับ การพุ่งขึ้นคือราคาของ APECOIN เนี่ย มันไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องมาเหนือ สิบสี่ ดอลลาร์ และท้าทาย APECOIN ให้ได้นะครับ ที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ซื้อต้องการปิดเหนือ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักของตลาดกระทิงนะครับ ราคาต้องเรียกคืนให้ได้นะครับว่าราคาเนี่ยต้องมาอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ น่าจะประมาณนั้น ราคานะครับต้องเรียกคืนความชัดเจนให้ได้นะครับ มา ยี่สิบ ดอลลาร์ ฉะนั้นสองความชันเนี่ยนะครับของมันเนี่ยก็คือ สองร้อย อี เอ็ม เอ บ่งชี้ว่าโมเมนตัมเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ที่สูงกว่าราคาบ่งชี้การตลาดหลายจุดก่อนที่จะเข้า สิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นการ cross over แบบขาขึ้นระหว่าง เอ็ม เอ ซี ดี และเส้นสัญญาณเริ่มต้นในการเทรนใหม่นะครับ ในเชิงบวกของ Histogram เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ยืนยันว่าสำหรับการซื้อขายระยะยาวยิ่งไปได้มากกว่านั้นนะครับ ฉะนั้นไอเหรียญ APECOIN ต้องวิ่งให้ได้ ยี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าไปไม่ได้ ก็แสดงว่าหลักจิตวิทยาที่จะยืนเป็นตลาดกระทิง ก็ทำไม่ได้เช่นกัน เพราะถ้าเกิดไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วไปไม่ถึง ยี่สิบ เป็นเขาเรียกว่า อ่า ตลาดกระทิงหลอก คือไม่เป็นตลาดกระทิงจริงๆ แต่ว่ามันก็มีแค่แรงซื้อนะครับ ฉะนั้นวัดใจเลย ยี่สิบ ดอลลาร์ เรา APECOIN จะกลายเป็นตลาดกระทิงที่เฟื่องฟูที่สุดนะครับ ฉะนั้นหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงของการตลาดนะครับ กระทิงเนี่ย ความลาดชันของ อาร์ เอส ไอ ก็สูงขึ้นใกล้เส้นกลางนะครับ crossover ที่เหนือจุดดุลยภาพ ที่แสดงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเชิงบวกนะ และก็ในความเชื่อมั่นของตลาดโดยสรุปแล้ว ราคาของ APECOIN ควรจะอยู่เหนือ ยี่สิบ ดอลลาร์ให้ได้ อ่ะ มาต่อ เทรนนี้กำลังเกิดขึ้น หากแนวโน้มราคา F ก็ยังมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ ในไม่ช้าก็จะเกินแนวต้านที่ สิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ และ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ เพื่อส่งสัญญาณว่าตลาดกระทิงผ่านจุดสำคัญทางจิตวิทยาที่ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ให้ได้ ถ้าไม่ได้นะครับ ฉะนั้น อี เอ็ม เอ เนี่ยต้องฟื้นราคาให้ได้ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ให้ได้ก่อน ถ้าต่ำกว่า สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ต่ำกว่า สิบห้า ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็จะทดสอบแนวระดับที่ สิบเอ็ดจุดห้า ดอลลาร์ นะครับ ฉะนั้นแนวต้านคือ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ไปให้ได้ก่อน ไปก่อนจะถึง ยี่สิบ ถ้าไป สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ไม่ได้ APECOIN ก็ไปถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ไม่ได้ ฉะนั้นเหรียญนี้มีวาฬอมแล้วนะ นะครับ วาฬอมไม่พอนะครับ ตอนนี้ยังมีการ การเปิดการเทรดแบบตลาดอนุพันธ์นะครับ เปิด margin ที่กระดาน Bitfinex ด้วย ฉะนั้นโดยส่วนตัวตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่า ELON MUSK จะออกมากาวเหรียญ F ยังไง ด้วยสภาวะตลาดที่ตอนนี้มีตลาด margin หรือตลาดฟิวเจอร์แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของของการเทขายเนี่ยแหละ เราก็วาฬอมด้วยนะ วาฬชิบะนะครับ วาฬอีเทเรียมบางตัวเนี่ย อย่างวาฬจีระยะเนี่ย ก็ทำการเริ่มแบ่งพอร์ตการลงทุนมาลงทุน APECOIN แล้ว APECOIN อีกหน่อยจะเหมือนชิบะนะครับ แล้วจะค้างไปอีกปีหนึ่งเลย เสียดายนะ APECOIN มีเวลาแค่สองสัปดาห์นะครับ ในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็จบรอบของมัน เมื่อเข้ากระดาน Binance ได้เร็ว ความเขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับ ก็คือความชิบหายของราคาเนี่ย ก็มาเร็วขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นเหรียญพวกนี้นะครับ ผมก็ต้องย้ำว่าเหรียญอะไรที่มันมีโปรเจกต์ที่ดีนะครับ แล้วสามารถที่จะสู้สวนตลาด ขอไหว้เถอะ อย่าเข้า Binance อย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นโดนวาฬอมแน่นะครับ และก็ราคาไปไม่ได้อย่างที่พวกเราคิด ท่านผู้ชมคิดว่าไง ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มาโจมตีเหรียญ แต่มาบอกสัญญาณว่าคุณควรจะปรับตัวและปรับพอร์ตแบบไหน ไม่ได้มาทำลายกัน ไม่ได้มีจุดประสงค์นั้น แต่ผมเข็ดกับเหรียญดอชกับเหรียญชิบะที่เกิดขึ้น ทุกคนเข็ดหมด ฉะนั้นมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกันนะครับว่า ถ้าเกิดคุณเจอประสบการณ์ตรงนี้อย่างที่ผมเจอเนี่ย คุณควรเตรียมใจบางอย่างไว้ได้แล้ว คุณควรจะรับมือกับมันได้นะครับ ส่วนใครที่ถือยาวๆไม่ไม่ไม่กังวลไม่วอรี่ถือไปเลย แต่สำหรับใครที่ไม่ไหวรออีกปี ถ้ามีกำไรช่วงไหนก็ขายช่วงนั้นนะครับ ก็ย้ำนะครับว่ามันเคยเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ถูกทุกอย่าง บางทีตอนนี้อาจจะเป็นแค่ตลาด ตลาดนั้นก็ได้ ตลาดหมี แล้วพออีกสองเดือนจะเข้าตลาดกระทิงเมื่อไหร่ ว่ากัน อาจจะไปได้ และไปได้ดีในรอบแบบของมันนะครับ ไม่ได้ไปแบบพิเศษอ้าวเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ก็ใครคอมเมนต์นะครับ ก็จะพยายามกดหัวใจปุ่มแดงๆเอาไว้ให้นะครับ เป็นกำลังใจด้วยกันนะนะครับ ก็ช่องของเราจะได้เติบโตด้วยกันนะครับ ใครที่เป็นสายโฮก็ยินดีด้วยนะครับ เหรียญ APECOIN เนี่ย ผมเชื่อนะ ว่าอีกหน่อยเนี่ยทำโปรเจกต์มาให้ดีนะครับ เราก็ทำออกมาเรื่อยๆ ถ้าไม่มีวานอมก่อนนะ ไป สองร้อย ดอลลาร์ ยังไปได้สบายสบายสิวสิวฟิวฟิวไม่มีปัญหา ไม่ต้องมีอะไรกังวลนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจละกัน เรามีกลุ่มเหรียญ APECOIN ด้วยนะครับ แล้วก็เราโฆษณา เอ็ม ซี Miner Service การบริการครบเครื่องเรื่องการขุด ซื้อขายฝากขุดซ่อม มีหมด มีครบทุกวงจรนะครับ ก็ทักมาได้นะครับที่เพจ อ่ะ แล้วผมย้ำกับท่านผู้ชมอีกหนึ่งข้อนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ APECOIN จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี